สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครรักคุณมากอยากพิชิตใจคุณ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ เขาเป็นใครรักคุณมากอยากพิชิตใจคุณ พระแม่โพสพ ดูเขาจะมีฐานะมีความอยู่ที่อุดมสมบูรณ์สุขสบาย ประสบผลสำเร็จในชีวิตนะคะ ดูดีมีเสน่ห์ เป็นคนหล่อคนสวย เพียบพร้อมด้วยทรัพย์สินเงินทอง อยู่ความโภคทรัพย์ ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต มากด้วยความรู้มีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด มีความโดดเด่น มีความอยู่เป็นอยู่ที่ดี มีฐานะที่มั่นคงที่ดีที่เพียบพร้อม ในทุกๆด้าน และเขาพร้อมที่จะหยิบยื่นความรัก ความสุขกายสบายใจให้กับคุณ เขามีพร้อม ในชีวิตเขาก็เพียบพร้อมในทุกๆด้าน ความประสบผลสำเร็จ และเขารักคุณมากอยากพิชิตใจคุณ นางสีดา แต่ดูเขาก็นิ่ง พระพิฆเนศ เขารักคุณมาก อยากพิชิตใจคุณ พร้อมที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณนะคะ ความสุข ความสำเร็จ ความสมหวัง เขาปรารถนาความรัก เขาปรารถนาความรักที่ดีให้กับตัวเขาเองที่เพียบพร้อม แต่ดูเขายังลังเลไม่มั่นใจ แล้วก็ยังคิด ยังรอเวลาที่เหมาะสม เหมือนเขามีความคิดเป็นตัวของตัวเอง มีโลกส่วนตัวสูง ไม่ชอบให้ใครมาก้าวก่ายวิพากษ์วิจารณ์ชีวิตส่วนตัวของเขา เขาไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับใครกับคนอื่นนะคะ ดูนิ่ง คิด เขารักคุณมาก อยากพิชิตใจคุณ หยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณ ท้าววิรูปักษ์ อันนี้ก็นิ่ง คิด ตึกตองใคร่ครวญ ค้นหาทางออก จะทำอย่างไรต่อไป พระรามแผงสอน แต่เขาก็มีเป้าหมายนะคะ เขารอให้มั่นใจ รอให้มั่นใจว่าคุณจะรักเขาไหม จะสำเร็จสมหวังไหม เขาคิดแล้วเขาก็เนี่ยค่ะ ยังรอเวลาตัดสินใจ ใช้เวลา พูดคุยกับคุณ ทำความเข้าใจ พัฒนาปรับปรุง แล้วเขาตั้งหวังกับความรัก ครอบครัวที่อบอุ่นมั่นคง เขาจะเรียนรู้ศึกษาจากคนรอบข้างจากเพื่อนครอบครัว แล้วมาพัฒนาปรับปรุง ความรักเขาให้มั่นคง แล้วเขาก็ต้องใช้เวลา อย่างคิดนี่ก็คิด ตึกตองใคร่ครวญ เขาเป็นคนมีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบมาก ในความอบอุ่นผูกพันกับครอบครัวคนรักดีนะคะด้วยความอบอุ่นยิ่ง สิ่งที่จะเกิดขึ้น เมขลารามสูร เทพจันทร์ เขาก็ยังไม่มั่นใจ ขงเบ้ง เขาเคยผิดหวังกับความรัก แล้วเขาก็คิดตัดสินใจ แล้วคุณกับเขายังวิตกกังวลอยู่นะคะ ว่าจะทำอย่างไร ก็ยังคิด แล้วก็ยังวุ่นวาย วิตกกังวล กลัวความสูญเสียพลัดพราก ถ้าบอกคุณแล้ว กลัวคุณจะไม่รัก กลัวจะไม่เข้าใจ กลัวมีปัญหา นะคะ เขาวิตกกังวล คิดมาก เขามีเป้าหมาย ในชีวิตความสำเร็จสมหวัง มุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว เขารักคุณมาก อยากพิชิตใจคุณ แล้วคุณกับเขาตอนนี้ยังคุยกันไม่เข้าใจ ยังเป็นเพื่อน เป็นคนที่มีความขัดแย้ง กับเขา ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง หรือเขาต้องแย่งชิงแข่งขันนะคะ การแย่งชิงแข่งขัน เพื่อที่จะเอาชนะใจคุณกับคนอื่นๆ แล้วคุณมีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบมาก รจนากับสังทอง พระราหู ก็ยังมืด เขายังมองไม่เห็นหนทางแสงสว่าง ที่จะสมหวัง คุณกับเขาเป็นคู่กัน ใต้สำรับพระรามกับนางสีดา นี่ก็นางสีดา ระหว่างคุณกับเขาต้องใช้เวลานะคะ ยังไม่เข้าใจกัน หรือต้องใช้เวลาในการคบกัน พูดคุย มีปัญหามากมายหลายอย่างให้ต้องแก้ไข ระหว่างคุณกับเขากว่าจะเข้าใจกัน กว่าจะสำเร็จสมหวัง กว่าจะ ออกจากอุปสรรคปัญหา เขารักคุณมากแต่เขาอยากพิชิตใจคุณ ยังเป็นราหู ความรักที่คาดเดาได้ยากหรือยังซับซ้อนยังอยู่ในยังมองไม่เห็นทางให้แสงสว่าง ต้องแข่งขันแย่งชิงนะคะ เมขลารามาสูร แข่งขันต่อสู้เอาชนะอุปสรรคหรือคุณกับเขายังไม่เข้าใจกันคุณไม่เข้าใจเขา แต่เขาก็นิ่งนะคะ เขานิ่งนี่ก็นิ่งนี่ก็มีความคิด มีโลกอุดมคติอุดมการณ์ ไม่สามารถเข้าถึงความรู้สึกนึกคิดของเขาได้คนรอบข้างนะคะไม่คุณก็ไม่สามารถเข้าถึงจิตใจเขาได้เขามีโลกอุดมคติอุดมการณ์ทำตามความคิดที่เขา ทำอะไรด้วยความมุ่งมั่น อันนี้เขาก็กำลังคิดตัดสินใจรอเวลารอให้มั่นใจ ใช้เวลา แล้วเขาจะลงมือแล้วเขาจะบอกคุณ เขาจะพิชิตใจคุณแต่ก็รอให้มั่นใจรอให้ เวลาที่เหมาะสมถูกต้องเพราะตอนนี้ก็ยังอยู่ในความมืดอันนี้เขาก็คิดแล้วก็ยังซับซ้อน ยัง เงาะกับรจนาความแตกต่าง แล้วก็มีเป้าหมายยังสับสนลังเล แล้วก็นี้ก็คิดก็ยังวิตกกังวล แต่เขาก็จะนำสิ่งดีๆมาให้คุณนะคะความสำเร็จความสมหวังความสุขกายสบายใจความรักที่ดี หยิบยื่นที่ดีๆให้คุณ เขาอยากพิชิตใจคุณ แต่เขายังมองไม่เห็นทางใบสรุปเป็นราหู ความรู้สึกเขา เขาจะทำอย่างไรเขาคิด คนที่รักคุณมากอยากพิชิตใจคุณ เขาจะทำอย่างไรกับคุณเขาคิดเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ อีกค่ะเขาคิดอย่างไรกับคุณอีก กลัววิตกกังวล กลัวรักลวงกลัวคุณไม่รักกลัวมีปัญหานะคะ ดูเขาคิดมีแต่คำถาม กลัวไม่สมหวังอันนี้ก็คำถามเขาสับสน เขารักคุณมากอยากพิชิตใจคุณแต่เขาก็สับสน จะทำอย่างไรคิดหาทางออกจะพูดจะคุยกับคุณอย่างไรจะบอกอย่างไรนะคะแล้วกลัวคุณไม่รักกลัว มากมายมีแต่คำถาม เพื่อนกินเพื่อนเที่ยว วนกลับมา คู่สร้างคู่สม เขารักคุณมาก อยากพิชิตใจคุณ แต่ไม่รู้จะทำอย่างไร กลัวมีอุปสรรคปัญหา กลัว รักลวง หลอกลวง กลัวคุณไม่จริงใจ กลัวถูกปอกลอกนะคะ เพื่อบ้าน เพื่อรถ เพื่อทรัพย์สินเงินทอง รักที่ กลัวคุณไม่จริงใจ แต่คุณเป็นคู่ของเขา ต้องการแต่งงานกับคุณ เป็นคู่ที่เหมาะสม คู่สร้างคู่สม ส่งเสริมสนับสนุนให้เจริญก้าวหน้านะ ตอนนี้ก็ยังไม่มั่นคง ก็ไม่มั่นใจ ยังกินเที่ยวรู้จักกันนะคะ คุณกับเขารู้จักกันแล้ว แต่เขาเป็นเพื่อนกับคุณ เป็นเพื่อนกัน วนกลับมา เติมเต็ม แต่เขาวิตกกังวล แต่คุณก็เติมเต็มชีวิตเขา เขามีความสุขที่มีคุณอยู่ใกล้คุณ แต่เขายังไม่มั่นใจคุณนะคะ หรือเขาว่าคุณไม่มั่นใจในตัวเขา เขาก็ยังสับสนลังเล อันนี้ก็รักโลเล มีแต่คำถามนะคะ เขาอยากพิชิตใจคุณ อยากเอาชนะใจคุณ ไม่รู้จะทำอย่างไร กลัวความผิดหวัง หลอกลวง นี่ก็คำถาม นี่ก็คำถาม นี่ก็มีแต่คำถามว่าจะทำอย่างไร ไปต่อไม่ไหว ทุกอย่างตอนนี้ก็ดูนิ่ง เขาไม่รู้จะทำอย่างไร เพราะคุณกับเขายังไม่เข้าใจกัน ยังเป็นเพื่อน เพื่อนกินเพื่อนเที่ยว ปมอดีต เขามีปมอดีต เขาเคยผิดหวังกับความรักในอดีต ผิดหวังเสียใจ กลัว กลัวความรักที่ผิดหวัง กลัวคุณหลอกลวง กลัวไม่สมหวัง เขาทุกข์ ผิดหวัง เสียใจกับอดีต เอาชนะ แต่เขาจะเอาชนะใจคุณ เพื่อเป็นคู่กับคุณ แต่งงานกัน เอาชนะใจนะคะ เขารักคุณมาก อยากพิชิตใจคุณ คุณเติมเต็มชีวิตเขา เขามีความสุข ก้อนหิน แต่ก็นิ่ง ยังนิ่ง ยังคิดอยู่นะคะ ว่าจะทำอย่างไรต่อไป เขานิ่ง คิดหาทางออก ก็ยังสับสน ยังหาทางออกไม่ได้ แล้วก็ทุกข์วิตกกังวล อันนี้ก็นิ่ง ยังไปไม่ไปต่อ ยังไม่ทำอะไร แล้วไพ่ออราเคิลรักบอกด้วยค่ะ ใครรักคุณมากอยากพิชิตใจคุณ ความรักเขาเป็นอย่างไร เขาจะทำอย่างไรกับความรัก ขอ ความรักพัฒนาความรักไปกับคุณนะคะ อยากพิชิตใจคุณ มาขอความรักจากคุณ ขอคุณแต่งงาน มั่นหมาย หลงไหลหลงเสน่ห์คุณมาก แต่ก็ยังหาทางออกไม่ได้ ล้อเลียน เป็นเพื่อนกันทำงานด้วยกัน เขายังมีสิ่งที่ต้องแคร์ต้องทำ ต้องรับผิดชอบ กลัวคุณไม่รัก ล้อเลียน คนรอบข้างล้อเลียน คุณรู้จักกัน ทำงานด้วยกัน เรียนด้วยกันนะคะ หรือเป็นเพื่อนกัน สองเรารู้กัน รักในโลกเสมือน อันนี้ก็นิ่ง ก็ยังอยู่ในโลกเสมือนนะคะ ก็คิดนะคะ เขาอยากพัฒนาความรัก บอกความรัก ขอความรัก ที่เดิมไม่เหมือนเดิม แล้วเขาก็ได้แต่นิ่ง เขาก็คิดว่าคุณไม่เหมือนเดิม คุณรู้จักกันว่าคุณ มีคนรักคนอื่น แล้วเขารักคุณอยากพิชิตใจคุณ แต่เขากำลังก็คิดได้แต่คิดหวังว่าอยากขอความรักนะคะ อันนี้ก็นิ่ง ทำอย่างไรได้อย่างนั้น อุปสรรคปัญหาเขาทุกข์วิตกกังวล เขาหลงไหลหลงเสน่ห์คุณ และเป็นคนที่เคยทำให้คุณผิดหวังเสียใจนะคะ เขาเคยทำกับคนอื่นไว้ แล้วเขากำลังอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์นั้น เขารักคุณมาก อยากพิชิตใจคุณ แต่คุณก็ยังไม่รักเขา ไม่สมหวัง ไม่ประสบผลสำเร็จ ท่องเที่ยวเทศกาล เขาอยากท่องเที่ยว พูดคุย คุณกับเขารู้จักกันนะคะ เคยท่องเที่ยว พูดคุย รู้จักกัน อยู่ใกล้กัน มีความสุข เขาอยากท่องเที่ยวไปกับคุณ เดินทางนะคะ ปรับความเข้าใจกับคุณ ร่วมยินดี มีคนมาร่วมยินดี ระหว่างคุณกับเขา การแต่งงาน หรือไม่เขาก็จะยินดีกับคุณ ไม่ว่าคุณจะคิด คุณจะตัดสินใจทำอะไร เขาจะนำสิ่งดีๆมาให้คุณ สองเรารู้กัน แล้วคุณไม่พูด เขาก็เข้าใจคุณ มองหน้าก็รู้ใจ แต่ก็ยังมีปัญหา ทุกอย่างก็ยังนิ่ง เลือกแล้ว ก็นิ่ง อันนี้ค่ะ คุณก็อยู่ใน โลกเสมือนของเขา ก็ยังไม่เป็นจริง เขาก็นิ่ง เป็นคนที่คุณกับเขาเลือกทางเลือกแล้ว คุณมีทางเลือกแล้ว เขาก็เลยนิ่ง การ เดินทาง เขาอยากมีคุณ คุณอยู่ในความทรงจำของเขา คุณรู้จักกัน เป็นเพื่อนกัน หรือเป็นคนรัก คนที่ทำให้คุณเจ็บ อดีตที่ผ่านมาเขาทำให้คุณผิดหวังเสียใจ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นคนรัก ทำงานด้วยกัน เรียนด้วยกันเนี่ยค่ะ เขาทำให้คุณเจ็บ ทำให้คุณผิดหวังเสียใจ เขากำลังทำอย่างไรได้อย่างนั้น เขาก็เสียใจนะคะ กำลังหาทางออก คิดจะทำอย่างไรต่อไป ตอนนี้ยังรักไม่ได้ ดูสถานการณ์ทุกอย่างก็นิ่ง เลือกทางใครทางมันแล้ว เฝ้าดูแล แต่เขาก็ยังห่วงคุณอยู่ อยากให้คุณห่วงเขาดูแลเขา เขารักคุณมาก อยากพิชิตใจคุณ แต่ตอนนี้เขานิ่ง นี่ก็รักไม่ได้ อันนี้ก็นิ่ง ก็หยุดอยู่นะคะ เขากำลังคิดหาหนทางจะพิชิตใจคุณ เขาก็อยู่ในความเศร้า คิด จะทำอย่างไรต่อไป ที่เดิมไม่เหมือนเดิม คุณกับเขาไม่เหมือนเดิมตอนนี้ เขาก็อยากพิชิตใจคุณ เอาชนะใจคุณ ขอความรัก พัฒนาความรักไปกับคุณ แต่ตอนนี้คุณไม่เหมือนเดิมกับเขา